สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะ วันนี้ก็จะมา เนี่ยสอน สมัครเซิร์ฟ Lifeboat นะครับ จาก part ที่แล้วนะฮะ ได้เล่นไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมาสอนสมัคร Lifeboat กันเลย นะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็พิมพ์ว่า ทับ นะครับ ทับแล้วก็ R R E G I S T E R นะครับ T E R แล้วก็ตามด้วยหมายเลข ของคุณนะจะเอาหมายเลขอะไรก็ได้นะ 109195ถัดไป ทางนี้นะฮะโอเคแล้วเราก็ใส่อีเมลของเรานะครับแต่ผมจะใส่ Gmail นะฮะ แต่ผมจะใส่ Gmail แล้วกัน นะฮะ ก็ตึบตึบตึบ Gmail ก็อันนี้แล้วกันนะ gmail.com มันก็จะขึ้นตัวหนังสืออย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เรียกว่า ทับ ล็อก โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทับนี้นะฮะ แล้วก็เขียนตัวนี้ ล็อก อิน แล้วก็ตามด้วยหมายเลขตรง09195เนี่ยนะฮะ09195โอเค มันจะบอกว่า อ้าวทำไมเป็นอย่างงี้ You are now the login อ้าว ยังไงวะ ทับ กึบกึบ login 09195นี่นะฮะก็มันก็จะขึ้นว่า you are now login นะครับ แค่นี้นะฮะ เย้ ใส่อีเมลปลอมก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เล่นได้ Lifeboat เซิร์ฟ Lifeboat ได้สบายหรือสดือโบนะฮะ เล่นได้ตามสบายเลย นะฮะ นี่ ก็จะมาเล่นอันนี้ นี่นะฮะ อู้เกิดตรงนี้ด้วยนี่ฮะ45 วินะครับ อุ้ยมันมีของให้ ดูมันมี VIP พิเศษ ตรงนู้นนะฮะเนี่ยนั่นไอ้ที่มันใส่กระทองอ่ะ ขี้โกงเกินไปแล้ว นะฮะ เฮ้ ดากี้ อ๋อไม่ใช่ อันนี้โอเค เยี่ยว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 โอเคครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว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 วันโอเค มาปุ๊บมาปุ๊บมาปุ๊บอ้าวอ้าว เราอ้าวเราโดดเดี่ยวเอา เอาแหลก ไม่แหลกแหลกล้อแหลกแหลก โอเค เสริมเสริมเอา เด้ง เอาใหม่ ไม่ออกก่อนนะฮะ โอเคนะ จากเน็ตที่มันกากนะฮะใช้เน็ตเป็นซิมนะไม่ได้ใช้การต่อ Wi-Fi ก็วันนี้นะฮะ สอนการสมัครเซิร์ฟ Rice Boat ไปแล้วนะครับเอาไปใช้ก็ได้นะครับส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับเย้บ๊ายบาย